โอเคหลังจากที่ไป boost energy มาเรียบร้อยแล้ว <laughs> Energy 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 เราแอบไปซื้อขนมไม่ใช่ขนม อาหารหนึ่ง เอาจริงทำอย่างเงี้ย ลองดู ตัวไหนได้ยินเดี๋ยวรู้เลย รู้กัน ทำหรือไม่ได้ มาแล้วมาแล้ว ถ้าอยากกินก็วิ่งตามมาดิ ตกเข่าละ หมดแล้ว แล้วก็หน่อยเอ้า ไปเลย คือให้อิ่มแล้วคือไปเลยเหรอ แกช็อตไปเปล่า
Go back and don't don't back back back.
อร่อยอ่ะมึงกูเชื่อใครว่ามันอร่อยคือสามสิบห้าบาทคือคือฟินอ่ะ เนี่ยคนไม่เล่น TikTok จะไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร แล้วตอนแรกไปดูถูกว่าเป็นฟองน้ำ ไม่เราก็แค่แบบสันนิษฐานว่าเออ assume ว่ามันมันเหมือนฟองน้ำ
พี่เวียกำลังหลงทางตอนนี้กำลังหลงประเด็นไปหมดอะ
เหตุอะมันอยู่แค่ตรงนั้นว่าถ้าเกิดถามไปแล้วก็คือจบตั้งแต่แรกแล้วไม่หลงประเด็นว่า
Wow.
Morning ยังไงแม่ คือง่วงสุดๆเราก็จะตื่นเจ็ดครึ่งตอนนี้ ตอนนี้แปดโมงละเหลือครึ่งชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวลุกไปเตรียมตัวกันดีกว่า เดี๋ยวไม่ทัน เพราะวันนี้แผนหนักอยู่ ยายครีมทักมาแล้วถามว่าตื่นหรือยัง มาดูวิวในตอนเช้าโอ้โหก็ได้อยู่นะ
Wow.
ใช่ไหมแม่ยังไงเล่า อ่ะ energy หน่อยอ่ะ energy มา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  เออขอรีวิวแกล้งๆหน่อยเมื่อวานอะ ด้วยความที่เที่ยวมาทั้งวันใช่ปะก็ไม่อยากอาบน้ำขนาดนั้นเพราะว่ามันหนาวมาก ทีนี้ก็เลยแบบเออ ไปลองเปิดน้ำเว้ยแล้วน้ำแม่งไม่ไหล แต่กูก็แอบเสียใจนะแต่ปอกดีใจเพราะไม่อาบน้ำสรุปกูทำไปทำมากูลืมเปิดวาล์วน้ำ ก็เลยต้องอาบน้ำและน้ำแบบไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนแบบเหมือนมันน่าจะเสียหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ คืออาบน้ำสระผมแบบ คือมันฟินจริงแบบมันสะใจมากแต่ว่า คือเหมือนจะตายอ่ะเหมือนแบบแช่น้ำแข็งแบบแช่น้ำแข็งเพื่อ recovery แบบกล้ามเนื้อเออคือแม่งแบบหนาวแบบหนาวมากแบบโอ้โห คือการอาบน้ำสิบองศาแม่งแบบไม่ใช่เรื่องเล่นๆอ่ะมึง ยังไง น่ารักจัง กินข้าวยังลูก เข้าไหม ไม่หนาวหรอ ไม่คุยด้วย
แล้ว
ว่า อ่ะ morning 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 morning
พอเขามีเวลาแต่งหน้าเท่านั้นแหละตายกว่าเดิมพี่ดอก
คือ ชุดชุดนอนแต่หน้า
อืม หน้าแบบ
Go back and don't don't back back back.
ตอนนี้เราถึงกันที่เขาเรียกอะไรนะคาเฟ่ฟาร์ม
ค่ะฟาร์มวิว
อ่างขาฟาร์มวิว
ไม่เคยจะจำชื่อคาเฟ่ได้
พอแล้วพออีก
ทำกันบ้านมาหรือเปล่า
ย้ำแล้วย้ำอีก ก่อนออกมามันยังถามอยู่เลยวันนี้ไปแกะเหรอ
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไปอาคาเกสเฮาส์เดี๋ยวก็
อ่ะประวัติของที่นี่เป็นไง
ก็คือที่เนี่ยเขามีมาอายุมานานกว่า
คือที่เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่รัชกาลที่ห้า
อ่ะแล้วเล่นเป็นสอ่ะแล้วไงต่อในช่วงนั้นมันเออประเทศไทยเป็นไงบ้าง
คือรัชกาล แบบเขาก็มาดูงาน
อืม
แล้วเขาก็เห็นแบบว่าเอ้ยอันอันนี้ <laughs> พูดไปเรื่อยแหละอีหรอ
ต่อให้จบแล้วอันนี้ยังไงต่อ
แต่จริงๆแกะที่เนี่ยทำงานทำงานมาเป็นแบบว่าสืบต่อจากช่วงอายุคนเป็นรุ่นต่อรุ่นก็คือ
โอ้ย เออ
ถ้าครอบครัวไหนที่ได้รับเลือกว่าต้องให้เป็นแกะแล้วอะ
ก็ต้องเป็นตลอดไปปะ
ก็ต้องออกมาเปลี่ยนชุดเพื่อเข้างานทุกแปดโมงเป็นการ
ใช่
เออ
สืบต่อรุ่นสู่รุ่น
เจ็ดโมงครึ่ง
อย่างพอแบบพออายุสิบห้าที่บ้านก็จะเริ่ม
ใช่
train แล้วว่า
เออ
อ่าชุดนี้ต้องใส่เริ่มใส่
หนูจะเป็นแกะแล้วนะลูก เอ้ยนี่ไงตัวนี้โอ้ยตัวนี้มันมันเหมือนมันรู้อะมันรู้เลยอะ อย่านะโดนทั้งไล่ทั้งฝูงวิ่งตามนะ
อ่าอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ่าอ่าเอาดิเอาดิลองไม่ให้ดิ ลองไม่ให้ดิ โอ้ยทำไมทำไมทำไมกินกันขนาดเนี้ยลูก อ๋อที่มาของคำว่าข้าวเช้ามันสำคัญ
เหมือนเคี้ยวยังวะ
ที่มาของข้าวเช้าว่าคำว่าสำคัญ
ขอจับหน่อยได้ไหมอ่ะ
คือมันนุ่มมันได้
ขอจับหน่อย
โอ้ยทำไมมันเยอะมากทำไมทุกคนมารุมเราอ่ะเห็นว่ามีกล้องปะเนี่ยยังไงลูกเห็นว่ามีกล้องเรามาเลยเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยน้องน้องขนปุยมากเลยอ่ะ มึงคือขนน้องเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
มันรู้สึกอันเนี้ย
เหมือนอยู่ในเสื้อ เคี้ยวมาก
ตีตูดนะทีนี้
น่ารักอ่ะ
ไปไหน
วิมันไม่กินไอ้นี่แครอท
เอามันไม่ชอบแครอทเหรอ หรือว่ามันกินจนเบื่อแล้วป่ะส่วนใหญ่ คนเขาจะให้แครอทกันป่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยมันเมินแครอทหมดเลยอะ พอขนมเม็ดดำๆหมดแล้ว อันนี้กินไม่ได้ลูกอันนี้กล้อง
แย่หู กิน
หรือมันชอบสีเขียวเปล่าหันมาบ่อย
ทำไมครีมอ่ะ กิน กิน
งับ <laughs> งับหน้าพี่อะ
น้ำแครอท จับไม่ได้เลย เฮ้ย ไปแล้วนี่ต้องกินอาหารเม็ด
เออมันวิ่ง ลุมใช่ส่วนใหญ่น้องชอบกินอาหารเม็ดที่เนี่ย เนี่ยพอเห็นแครอทเดินหนีเลย
เอาไปคืนเขาได้ปะ
มาโอเคหลังจากที่ไปบูธ Energy มาเรียบร้อยแล้ว <laughs> Energy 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 เราแอบไปซื้อขนมไม่ใช่ขนม อาหารหนึ่ง เอาจริงเขาทำอย่างเงี้ย
มาแล้วมาแล้ว
ลองดู ตัวไหนได้ยินเดี๋ยวรู้เลย
รู้งาน
อุ้ยทำหล่นไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อีตัวนี้แรงเยอะมาก
<laughs> ถ้าอยากกินก็วิ่งตามมาดิ <laughs> กูตกเขาค่ะ เฮ้ยอย่าชนน้องนะ หนูอย่าชนน้องนะลูก อ่ะเดินหนี เอ้าไม่สนใจกันแล้ว เออทราบแล้วว่าจะอยากกินแป๊บนึงดี อ่ะกินนิดนึงโอ้ย หนูกินเบาๆดี หกหมดแล้ว เปลี่ยนตัวแล้วงอน นี่ให้ตัวเล็กดีกว่าตัวเล็กกินตัวเล็กกินน้อย อย่าแย่ โอ้ยโทษพี่ขอโทษนี่ตัวเล็กตัวเล็กกินเลยลูก แล้วมาแล้ว เว้ย ให้น้องกินมั่งแบ่งน้องหน่อย อ่าให้กินนิดนึงก็ได้ อ่ะกินด้วยกันกินด้วยกันกิน นี่ก็จะกินคนเดียวเลยอันนี้อ่ะตัวนี้ไม่กินตัวนี้กิน ตัวนี้มา กินกินเร็วเออเห็นปะโอ๊ย อย่าเล่น นี่
อะไร
อ่ะหนูกินเออหนูได้กินสักที หนูกินเยอะๆตัวไวๆเดอร์
กอดคอกันนะ
เหมือนให้น้ำต้นไม้ป่ะ แปลกๆเอาหมดละอ่ะอย่างนี้นึงอย่างนี้นึง อ่ะเร็วๆร้อนๆเลยร้อนๆเลย หมดแล้ว เอ้ย ทุกคนมันชิลมากเลยเนาะ กูได้รูปแล้ว เออเป็น feel แบบ ให้อาหารจริงๆอ่ะไม่ให้เล่นอ่ะ
อยากกินแล้ว
น้องมันกินมันใช้มันแรงเยอะอ่ะ จริง แล้วเอาเอาอะไรนะเอาปาก อย่าเล่น กินแกล้งๆพอกินแกล้งๆพอเนี่ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เอาโหโอ้โห แย่งแย่งน้องอย่างเดียวเลย ไม่เอาให้ตัวเล็กกินบ้างไปให้ตัวเล็กที่ เราจะหาตัวเล็กที่สุดในนี้ น่าจะเป็นแกะที่ชื่อแต้ม อ่ะกินก็ได้ไปไปไป อ่ะกินให้หมด อืมหมดแล้ว ก็ก้อนหน่อยเอา ไปเลย คือให้อิ่มแล้วคือไปเลยเหรอ แกช็อตไปเป้า ชึบ มานั่งเร็ว มาถ่ายรูปกันเร็วนึง ถ่ายรูปกัน กินอย่างเดียวเลยไม่สนใจเลย
หนูมันเดินตามหาเนี่ยเออก็เห็นเขา เดินไปไหนอ่ะนี่ไงมันโทรมาแล้ว ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ ฮัลโหลอยู่ไหนอยู่ไหน อะไรนะ
Wow.
อ่ะเสิร์ฟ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 
เด็กมา entertain แล้วลูก
เรียกน้องแกะมาเร็ว น้องแกะมาเอ็นหน่อย
ลูกมาเลยเลย entertain ลูกค้าลูก
อ่ะเสิร์ฟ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 
eat eat
อ่ะ feeling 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 เช้านี้เป็นไงแม่
อุ้ย ใจจัง
เล่นวายเล่นวายอันนี้เล่นวาย
วายช่วง วายวายวาย
ซีรีส์วาย
ก็ ไม่ไปนั่งเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะได้รูปที่สวย
อืมเพราะว่า
แต่คนเป็นล้าน
อืม แอบคนเยอะเนาะวันเนี้ย นี่ขนาดมาแต่วันนี้ว่าวันจันทร์นึกออกปะมันไม่
เออใช่ตอนแรก
ก็แบบคิดว่าเขาไม่หยุดกันขนาดนี้ไง
เทศกาลออกแบบบางคนเขาก็หยุดก่อนที่จะปีใหม่ไง
อ่าจริงแบบ feel บอกว่า
หนีเที่ยวก่อนอ่ะ
อืม
เหมือนมึงอ่ะ
ไม่จริงอันนี้ไม่ได้หนีเที่ยว พี่ที่บริษัทมาดูก็โดนด่าแล้ว บอกวี แต่คือบรรยากาศดีแค่แอบร้อนไปหน่อยอะรู้สึกว่าร้อนอะ
ถ้าไม่โดนแดดก็ไม่ร้อน
เออถ้าไม่โดนแดดก็ไม่ร้อนแต่มันมันถ่ายรูปมันต้องโดนแดดไงแม่มันเลยแอบแบบ
ถ้าไม่โดนแดดคือหนาวเลย
แต่โดนแดดแล้วคือ
ใช่
หาย
เออ โดนแดดแล้วแสบจริง คิดว่าถ้าไม่ได้มาในช่วงแบบ ช่วงคริสต์มาสอย่างเงี้ยน่าจะฟินกว่านี้เพราะว่าแบบน่าจะเล่นกับน้องแบบเต็มที่แล้วก็
น้องไม่เล่นหรอน้องจะกิน
<laughs> มึงกูอะลองแอบซะว่ามันก็เล่นกับกูอยู่พอกูหมดปุ๊บเท่านั้นแหละ มึงมันเดินหนีเลย
มันงอนกูที่
อ๋อเออ
กูจะถ่ายกูมันล่อล่อกูไม่ให้มันกินสักทีแบบหันหน้าหนีมันก็เดินไปเลย
จริงคือน้องเขาเชิดจริงนะ แต่ถามว่าน้องแบบน้องน่ารักไหมก็น่ารักจริงอะก็ฟินอยู่ อาหงอาหารเอยใดเนาะ ก็ราคาราคาก็ไม่ได้แบบไม่ได้แพงเวอร์แล้วก็เสียค่าข้าวหนึ่งร้อยบาทแลกน้ำได้แล้วก็ค่าอาหารแครอทกับอาหารเม็ด สามสิบบาทต่อถาดเออรู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องที่โอเคมาก
สวยจัง
ๆเออน่ารัก ส่วนรูปอาหารน่ารักกูเริ่มว่าเริ่มแปลกละ งั้นเดี๋ยวเรา
ไปอีทกันค่ะ
เอออีอีกันก่อน
ค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวต้องไปเช็คอิน
เอาสิบ
เออเช็คเอา
ครึ่งค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เก้านาทีค่ะ
จริง
เป็นไรครับเช็คอิน
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองถามไปอ้อนวอนพี่เขาว่าเดี๋ยวกำลังกลับไป อาจจะ late นิดนึงได้ไหม ขออ้อนวอนก่อนบ๊ายบาย
อันนี้อันนี้ปลูกเองมั้งครับ
ปลูกเองเลยค่ะเก็บของกินได้เลยนะคะปลอดสารพิษค่ะ
แม่รับมามันคืออยู่บนนี้ขนาดนี้น่ากินมาก
ร้อยเดียวกระเด็นร้อยเดียว
เก็บก่อนทานได้เลยนะคะปลอด
ถ้าเขาถ้าเขาบอกว่ารับมานี่พีคเลยนะ
เขาได้ได้มา
ไม่
คือเรามาจากกรุงเทพเลย
รับมาจากต้นเลย
พ่อค้าคนกลาง
พ่อค้าคนไทยนี่แหละ
ตะกลางให้ได้เลย
happy อ่ะ
นั่งฟินจัดจัด
คือแบบมันเห็นเขาหลายลูกมากอ่ะ
Wow.
จี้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 
เย้ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะออกจากที่พักอาคาเกสเฮาเรียบร้อยแล้ว
ถูกอ่ะ
คือต้องขอไถ่โทษจริง
อันเนี้ยจำได้แต่อาข่าฟาร์มวิวพูดไม่ถูกสักที
ไม่คือต้องให้เครดิตเขานิดนึงหลังจากที่แต้มมาออกจากที่พักช้าแล้วแล้วก็แบบได้กราบขอโทษเขาเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย ก็เลยถ่ายรีวิวให้เขาด้วยก็คือเดี๋ยวจะ ตัดคลิปลง TikTok แล้วก็ เชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวมาเที่ยวที่นี่จริงๆ ไม่ใช่แค่ที่พักของแต้มแล้วก็จะมีที่พักของทีมที่แบบเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้เขาด้วย
เขาน่ารักมาก
เออเขาน่ารักมากจริงๆอ่ะที่เนี่ย
คนที่นี่
เออคือยังไม่เคยเจอหมายถึง
ดีไปหมด
เออยังไม่แบบยังไม่เจอคนที่เขาแบบเบี่ยงวีนหรือคนที่เขาแบบไม่ไม่ต้อนรับเราเลยจริงๆอ่ะแล้วคือของถูกมากๆคือเมาไปหลายรอบแบบ หลายหลาย หลายครั้งที่ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะพูดตลอดว่าแบบ
แต่ไม่รู้ว่าพูดออกพูดไปหรือยังว่าที่วีนที่สุดอะ คือแกะ แกะที่เนี่ยวีนสุดคนใจดีหมด
ยัง แกะไม่ร่วมมือ
คนใจดีหมดแกะวีนฉ่ำ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่
เหนือสุดแดนซ์
สยามแม่สาย
ไซแอม
ไซแอม
แม่สาย
แม่สายจ้า เออมีกล้องหลังเว้ยเย้ โอเควันนี้เหมือนนอนพอกินอิ่มก็เลย
ก็ไม่พอเท่าไหร่
มี energy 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 โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแม่สายกันดีกว่า บ๊ายบาย
ได้ได้ใบดัง
บ๊ายบายตลอดกินมาก เอาจริงนี่เป็นคนกลัวความสูงมากๆแต่ถ้าไม่ทำวันนี้จะทำวันไหนเฮ้ยมีคนบอกว่าไม่เชื่อ อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม น้ำข้นมาก อันนี้เนื้อหมูใช่ปะ
เฮ้ยใช่หรอ เอามึงสั่งเส้นเล็กใช่ไหม
หมู ใช่ก็สั่งเส้นเล็กเพราะพี่เบียร์เอาสุกแล้วเพราะเป็นเหลือเป็นหมี่
เล็กสอง
มาแล้วมาแล้ว
แก้ว
เย็นเจี๊ยบ
จริง ได้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วเพราะว่าบ่นมาตั้งแต่แรกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ตั้งแต่กรุงเทพ
เออตั้งแต่กรุงเทพว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ฮอตเวอร์
ร้อนเลยร้อนเลย คือหมดแบบหมดฉ่ำ
ใช่
พี่เบียร์ เก็บหมด อร่อยไหมรีวิวดี
ปุ๋ยออก
<laughs> พูดไปเรื่อยๆอ่ะโอเคอ่ะอร่อยไหม
ลองคนอื่นบ้างก่อนลอง
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆค่ะ มาทานเลยค่ะทุกคนคือ
แบบว่าเพราะว่าตอนแรกอ่ะเราเราเล็งร้านหนึ่งใช่ป่ะเราก็เลยหาร้านทดแทนก็เลยรู้สึก
จริงเพราะว่าขับเลยมาแล้วก็เลยแบบเออมาเจอร้านนี้พอดีก็เลยแวะ
เออคือแบบเรา
แล้วกลายเป็นร้าน
โดยอุบิเหตุ
สุ่มอ่ะ
เออ
เราสุ่มเลยอะแม่
จริงแล้วสุ่มเจอแบบร้านที่อร่อยหรือจริงๆแบบเขาก็อร่อยทุกร้าน
เชียงรายมีอะไรไม่อร่อยอ่ะ
เออยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจอแบบความเฟลในเชียงรายเลยนะตอนนี้ รู้สึกดีเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากแล้วก็ชมคุณป้าคุณพี่แม่ค้าไปเรียบร้อยแล้ว น่ารักมากแต่นี่คือชื่อร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือใหญ่
เดี๋ยวย้อนแก
ใหญ่ไปปะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือใหญ่
ก๋วยเตี๋ยวเรือใหญ่
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือใหญ่มานะ
อ้าว
พระนคร
ไม่ใช่เชียงราย
ไม่ใช่
นี่เราอยู่อยุธยา
ไม่เราอยู่ไอ้นี่ศาสตร์ไม่ใช่สาทรพระนครนะสาทรแล้วจะเล่นเราไม่รู้เรื่อง
เตรียมข้อมูลก่อนทำอินเสิร์ต
จะเล่น อ่ะเริ่ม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 
วันนี้เราอยู่ที่เบตงเดี๋ยวพาจะจะพาไปดูป้ายเบตง
คือจริงๆอะแต้มเคยมาที่ที่แม่สายแล้วรอบหนึ่ง yes เคยมาที่แม่สายรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นคือประมาณ
ไปฝั่งนี้ใช่ไหม
โอ้หลายปีที่แล้วมากๆแล้วก็ คือมาเดินแป๊บเดียวเองแล้วก็ยังไม่รู้ว่าที่นี่เป็นอะไรคือพอมาถึงตอนเนี้ย รู้สึกว่าแบบ เปลี่ยนไปเยอะมาก แบบเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ นี่ตอนนี้แป้งโฉกไหมใครใครเห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ไม่นะ
ก็ใส่ชุดเดิม
อืมเขียวเหมือนเดิม
วันเดียวเปลี่ยนกี่ชุดนะ
สาม
สิบห้าปะ
ไม่สามนี่คือหมายถึง สามกระสอบ เพราะว่าซื้อมาแบบสุ่ม
กำลัง
กระสอบสุ่ม
กระสอบสุ่ม เออสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปคือในเรื่องของสถานที่ใช่ปะแต่ว่า ของที่เขาขายอ่ะ ยังรู้สึกว่าแบบมันก็เหมือนกับช่วงนั้นที่ที่น้ำเคยมาแล้วแบบ ตอนนี้คือที่พักทักมาแล้วว่า ลูกค้าถึงหรือยัง เมื่อวานก็เช็คอินประมาณแบบ ทุ่มหนึ่งวันนี้ก็จะเช็คอินสายอีกแล้ว ตอนนี้มาเดินที่แม่สายครับเดี๋ยวน่าจะเข้าไปประมาณห้าโมง
โอเค
เออใช่สิ่งหนึ่งที่จะเจอที่นี่ก็คือแบบ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าแบบพวกของต่างๆแบบ gadget อะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งตอนนั้นอะจำได้เลยว่าเหมือนแบบ เหมือนน่าจะอยากซื้อ GoPro หรืออยากซื้ออะไรสักอย่างอะแต่ว่าแบบด้วยความที่เด็กมากเรามาแข่งกีฬาเนาะเราไม่แบบไม่ได้มีตังค์เยอะขนาดนั้น ซึ่งสิ่งที่ได้ไปตอนนั้นก็คือกระเป๋า Adidas อืมได้แบบได้กระเป๋าใบหนึ่งอะไรเงี้ยเออที่นี่ก็แอบมี feel แบบว่า สำเพ็งอยู่เด้อแต่ก็ต้องแอบ
แอบทำไม
หมายถึงว่าแอบชิลๆนิดนึงแบบว่า ถ้าเดินเล่นได้อยู่แต่ว่าถ้าเดินแบบมั่นใจว่าจะมาซื้อของเลยอะ นี่มาแม่คิดว่าไง
จะได้
เอาซื้อ
ถ้าเขามันมีขายอ่ะมันก็คือได้
ก็อยู่ที่ว่าเราอยากได้อะไรด้วยเนาะ
เออ เพราะทุกสินค้า
เออมันก็มี
ย่อมมีลูกค้า
marketing เหรอ marketing ศูนย์หนึ่ง อร่อยอ่ะ มึงกูเชื่อเขาแล้วว่ามันอร่อยสามสิบห้าบาทคือคือฟินอ่ะ
อยาก
เนี่ยคนไม่เล่น TikTok จะไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร
ฟองน้ำ
แล้วตอนแรกไปดูถูกก็เป็นฟองน้ำ
จะพูดถึงเขาก็
ไม่เราเราก็แค่แบบสันนิษฐานว่าเออ assume ว่ามันมันดูเหมือนฟองน้ำ
เดี๋ยวตอนที่พี่นั่งวินกลับลงมาพี่ถาม
อืม
พี่เวียกำลังหลงทางตอนเนี้ยกำลังหลงประเด็นไปหมดอ่ะ
ฟิน
เข้าใจปะ
เหตุอะมันอยู่แค่ตรงนั้นว่าถ้าเกิดถามไปแล้วก็คือจบตั้งแต่แรกแล้ว
คือหลงประเด็นปะ
ไหนอะสกายวอล์กกี่โมง
จะได้วอล์กยัง
<laughs> สกายวอล์กจะบอกยัง จะ walk กี่โมง
สร้างยังจะได้วอล์ก
<laughs>
Wow.